พูดถึงเรื่องโควิดนะครับ การใส่หน้ากากป้องกันก็เป็นปัจจัยที่ห้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานให้รณรงค์การใช้หน้ากากผ้านะครับ เพื่อป้องกันการเพิ่มจำนวนของขยะในประเทศ และลดต้นทุนค่าครองชีพในการซื้อหน้ากากอนามัยใช้เป็นประจำนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับที่ไม่ป่วยสามารถสวมใส่หน้ากากผ้าได้นะครับ เพียงแต่ใช้แล้วหนึ่งวันต้องซักนะครับ จึงควรมีหน้ากากผ้าสลับสับเปลี่ยนนะครับ แม้จะไม่ได้ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ แต่ก็ยังสามารถนะครับป้องกันได้บ้างนะครับ ดีกว่าไม่ป้องกันเลยนะครับ เพียงแต่สมาคมโรคติดเชื้อนะครับออกมาเตือนนะครับ เพื่อต้องการให้เห็นว่าการสวมใส่หน้ากากผ้านะครับ ไม่ใช่มาตรการหลักในการป้องกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญสำหรับคนป่วยนะก็คือการล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อจะติดได้จากหลักๆนะคือการสัมผัสนะครับ ดังนั้นการล้างมือจะช่วยได้นะ ไม่ว่าจะเป็นล้างมือด้วยสบู่นะครับ หรือล้างด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ทางเรานะครับรับผลิตหน้ากากผ้าไม่มีขั้นต่ำแบบ สามดี นะครับ หรือจะเป็นใส่คล้องนะครับ มีเนื้อผ้าให้เลือกหลากหลายนะครับ พร้อมงานสกรีนลงบนหน้ากากด้วยระบบดิจิตอลนะครับ หรือนำไปสร้างแบรนด์ของพรีเมียมแจกลูกค้าใช้หน่วยงานองค์กรบริการต่างๆนะครับ ทางเรานะครับออกแบบให้ฟรีตีราคาฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับ